สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงนะคะ ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 8 5 กับ 1 นะคะ ที่จริงเราจะจับ 7 กับ 5 แล้ว เลยจับ 7 กับ 8 และ 70 71 73 75 78 79 นะคะ 80 82 84 86 88 89 นะ ถ้าจะจับ 5 ก็ 50 51 53 55 57 59 ถ้าเป็น 1 ก็ดูที่ลาวเที่ยงเนาะ 3 ตัวก็ 815 571 840 115 แล้วก็ 117 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีหรือจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ เอา 815 571 175 กลับไปกลับมาแค่นี้เนาะ สำหรับของวันที่ 12 9 กับ 7 6 กับ 0 เด้อ ต่อไปลาวเที่ยง ลาวเที่ยงนี้ 1 กับ 4 3 กับ 6 นะคะ 10 11 13 14 16 17 19 40 41 42 43 46 47 49 142 146 463 แล้วก็ 135 นะคะ จับคู่ก็ 1441 1331 1661 4664 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับวันที่ 12 5 กับ 9 7 กับ 8 เด้อ ก็จับคู่ซื้อเอาเนาะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี